กราบขอโอกาส พระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคล ที่เคารพอย่างสูง ขอเจริญพร คณะครูอาจารย์ และธรรมสวัสดีน้องๆชาวเขมสิริอนุสรณ์ ทุกคนลูกวันนี้ วัน อังคาร ที่สิบสองกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนแปด ใกล้เข้าพรรษาลูก ในวัน สองวันนี้นะก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ก่อนวันเข้าพรรษา เราชาวพุทธ มักจะนิยมทำบุญกัน หลักๆอยู่สองงานบุญด้วยกัน บุญอย่างหนึ่ง ก็คือบุญการถวายเทียนจำนำพรรษา อีกบุญหนึ่งก็คือบุญถวายผ้าอาบน้ำฝน วันนี้ เราชาวเขมสิริอนุสรณ์ได้ทำบุญครบเลย ทั้งเทียนจำนำพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน การที่ถวายเทียนจำนำพรรษา จะเรียกว่า ถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาก็ได้ จะเรียกว่าถวายตามประเพณีก็ได้ ที่ปรารภอย่างนี้ก็เพราะว่าในครั้ง อดีต โบราณกาล ความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองยังไม่เหมือนทุกวันนี้ลูก ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ เครื่องอำนวยความสะดวกไม่มีใช้ เพราะนั้นแสงสว่าง ที่จะได้ ก็คือ จากแสงเทียนลูก อันนั้นใกล้เข้าพรรษาแล้ว ประชาชนทั่วไปชาวพุทธ คิดอย่างหนึ่งว่าถ้าเข้าพรรษาแล้ว พระสงฆ์องค์เณรท่านก็จะไม่ ได้มีโอกาสไปเสาะแสวงหา เองให้เวลาท่านประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ชาวพุทธก็เลยถวายความอุปถัมภ์เขาเรียกว่าทำนุบำรุงพุทธศาสนา นะก็ถวายเทียนไว้ใช้ อันนั้นเมื่อถวายท่านแล้วพระสงฆ์องค์เณร หลักๆเลยลูกก็จะนำจุด บูชาพระ ไหว้พระสวดมนต์ นี่จึงเป็นที่มาลูกของการถวายเทียนแล้วก็นิยมทำกันสืบๆมา อีกประการก็คือ ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วลูก ว่าคนที่ถวายคนแรก คือนางวิสาขา ทำไมนางวิสาขาต้องถวายผ้าอาบน้ำฝนลูก เออ เหตุก็เพราะว่า นางวิสาขาเนี่ยเป็นคนใจบุญ เป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนาด้วยดีเสมอมาแหละ แล้วก็มักจะนิยมนิมนต์พระ ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน มีอยู่ครั้งหนึ่งนั้น นางวิสาขาตั้งใจว่าจะถวายเพลพระ เออในครั้งนี้ ต้องกราบ อาราธนา ทูลเชิญเสด็จ พระพุทธเจ้าด้วย เมื่อจัดเตรียมสำรับพับพรพร้อมเรียบร้อยแล้วก็ให้หญิงรับใช้ไปที่วัด ไปนิมนต์พระ วันนั้นเป็นวันฝนตกเลยสิลูกเออพอเข้าสู่หน้าฝน ทำอย่างไรเนี่ย เมื่อคนรับใช้นางวิสาขาไปแล้วไปที่วัด เห็นพระ เปลือยกาย สรงน้ำอยู่เออ ก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะ พระไปไหนหมดเนี่ยเจอแต่ชีเปลือยเต็มวัดเลย กลับบ้านลูกเออกลับไป บอกนางวิสาขา ด้วยนางวิสาขาเป็นคนวัดคุ้นศีลชินทานดีลูกเข้าใจได้เลยว่าพระไม่มีผ้าที่จะผลัดเปลี่ยน ก็คิดในใจว่าวันนี้ล่ะ ถ้าหากว่าทำบุญถวายเพลพระเสร็จเรียบร้อยจะขอพรพระพุทธเจ้า เออก่อนที่จะรับพรเป็นภาษาบาลีขอพรก่อน ขอพรพระพุทธเจ้าพรที่นางวิสาขาขอเนี่ยก็คือขอให้ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์เพื่อที่จะได้ผลัดเปลี่ยนนะเพราะจริงๆแล้วพระใช้ผ้าสามผืนลูกมีผ้านุ่งเขาเรียกผ้าสบง ผ้าจีวรก็คือผ้าที่พระท่านห่มลูก ผ้าห่มซ้อนก็คือผ้าสังฆาเนี่ยผ้าพาดไหล พระใช้สามผืนแต่นี้ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยจึงเป็นผ้าผืนที่สี่ ที่นางวิสาขาเป็นผู้ ถวาย แด่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก จึงเป็นที่มาของการถวายผ้าอาบน้ำฝนในฤดูฝนเพราะฉะนั้นเวลาเข้าพรรษาลูกเขาก็จะมักนิยมทำบุญกันเขาเรียกว่าบุญใหญ่ นะเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการถวายเทียนจำนำพรรษาจุดบูชาพระรัตนตรัย ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนเพื่อให้พระสงฆ์ท่านใช้ผลัดเปลี่ยนในการสรงน้ำรวมความว่าได้ทำบุญใหญ่สองบุญในช่วงเข้าพรรษา แล้ว ถวายเทียนก็ดีถวายผ้าอาบน้ำฝนก็ดีเนี่ยเขาถวายเพื่ออะไร เออ หลายคนเคยสงสัยนะลูก แต่เมื่อสักครู่นี้ได้ยิน เขาเรียกว่าอะไรต้นเสียงใช่ไหมเออพิธีกร นำกล่าวถวายทั้งเทียนจำนำพรรษา ทั้งผ้าอาบน้ำฝนชอบใจอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นคำตอบลูกเหตุที่เราทำกันทุกวันนี้นะถวายเทียนก็ดีถวายผ้าอาบน้ำฝนก็ดีเพื่อการดำรงยั่งยืนนานของพระพุทธศาสนาใช่ไหมลูกเพราะนั้นวัดวาพระศาสนาของเราเนี่ยจะอยู่อย่างนี้ ไปตราบนานเท่านานลูก ก็เพราะว่าเราทั้งหลายให้ความสำคัญให้ความสนใจวัดวาพระศาสนา เพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องขอชื่นชมขออนุโมทนาคณะครูอาจารย์นะที่พาน้องๆนักเรียน มาถวายเทียนจำนำพรรษาและผ้าอาบน้ำฝน เมื่อถวายแล้วได้อะไร แต่วันนี้นะมองแล้ว ได้คุณธรรมสามประการเกิดขึ้นลูก คุณธรรมสามประการที่ว่านั้นประการแรก ได้เรียนรู้ศาสนพิธี ประการที่สองได้ทำความดีอันเป็นมงคล ประการที่สามได้เห็นผลของความสามัคคี ได้เรียนรู้ศาสนพิธีวันนี้น่าชื่นใจ เห็นอนุชนคนรุ่นใหม่อย่างน้องๆชาวเขมสิริอนุสรณ์เนี่ย ปฏิบัติ ตามศาสนพิธีได้อย่างสมบูรณ์แบบลูกเออ มีการ ฝึกให้มีพิธีกรกล่าวนำ นะเชิญประธานหรือผู้แทนคณะนักเรียนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และน่ารักไปกว่านั้น ในขณะที่จุดธูปเทียน บอกให้น้องๆประนมมือพร้อมกันนะโอ้น่ารักลูกถูกต้องเลยนะเรียนรู้ศาสนพิธีจุดธูปเทียนเสร็จเรียบร้อย บูชาพระรัตนตรัยเปล่งเสียง น่าชื่นใจจริงๆเออ เสียงเพราะพริ้งพร้อมเพรียง เออนี่เขาเรียกว่าเรียนรู้ศาสนพิธี เสร็จเรียบร้อยแล้วยังมีคำอาราธนาศีลรับศีล กล่าวคำถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝน เป็นการเรียนรู้ศาสนพิธีลูก เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวัด เราได้เรียนรู้ศาสนพิธี สองได้ทำความดีอันเป็นมงคล จริงๆอยู่ที่บ้านเราก็ทำความดีลูกเชื่อฟังพ่อแม่ช่วยงานพ่อแม่ นะเป็นการทำความดีมาโรงเรียนเรียนหนังสือเชื่อฟังคุณครูก็เป็นการทำความดี แต่วันนี้เป็นการทำความดีที่พิเศษกว่า ทำไมจึงบอกว่าพิเศษกว่าเพราะว่าเราได้มา บูชาบุคคลผู้ควรเพื่อการบูชา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังบูชาคนที่ควรบูชานี่เป็นมงคล ไม่ใช่เป็นมงคลธรรมดาลูก เป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตเรา ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก่อนที่จะเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง ในวันรุ่งพรุ่งนี้นะลูกนะ เรียกว่าวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นครั้งแรกเป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรก เพราะฉะนั้น ชาวพุทธเขาถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา เพราะนั้นวันที่เรามาในวันนี้ถือโอกาสเลยลูกเออ เราได้บูชาผู้ที่ควรบูชาณที่นี้กล่าวคือพระพุทธเจ้าลูก ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ทำความดีอันเป็นมงคลนะลูกนะสิ่งที่สองที่เราได้เอาประการที่สามเห็นผลของความสามัคคี ความสามัคคีที่มองเห็นชัดเจนที่สุดลูกพุ่มเทียนต้นเทียนสวยๆนี่ประดิษฐ์ ประดับด้วยดอกไม้ ร้อยเป็นพวงมาลัยสวยงาม ควรแก่การบูชาผู้ที่ควรบูชาลูกคือพระพุทธเจ้า สวยงามถ้าหากว่าทำคนเดียวสำเร็จไหมลูกไม่สำเร็จละ เราจะต้องช่วยกัน นอกเหนือจากนั้น เห็นสิ่งของที่นำมาถวาย เข้าใจได้ลูกเข้าใจได้ว่าเธอทั้งหลายให้ความร่วมมือกับคณะครูอาจารย์โดยเฉพาะขบวนแห่ได้ยินเสียง โอ้น่าชื่นใจเพราะฉะนั้นรวมความว่า งานถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนของชาวเขมะสิริอนุสรณ์ปีนี้นะลูกนะ น่าชื่นใจเพราะเราทั้งหลายให้ความร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือร่วมแรงเป็นอย่างดี จึงได้ในสิ่งที่สามเขาเรียกว่าได้คุณธรรมข้อที่สาม ก็คือได้เห็นผลของความสามัคคีผลของความสามัคคีก็คืองานที่เราทำลูกถ้าเรามีความพร้อมเพรียงกันอย่างนี้งานก็ออกมาดีสำเร็จดีเป็นที่น่าชื่นชมน่าอนุโมทนาเพราะฉะนั้นวันนี้ ขออนุโมทนาคณะครูอาจารย์และน้องๆนักเรียนชาวเขมะสิริอนุสรณ์ที่ร่วมด้วยช่วยกัน จัดสรรพุ่มเทียนสวยงามนำผ้าอาบน้ำฝนมาถวายแด่คณะสงฆ์วัดภคินีนาถขออนุโมทนาขออำนวยพร ให้เธอทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุขอให้มีอายุยืน วันนะขอให้มีวันนะผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พระให้มีพรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ลูกๆของ อ่ะ เราพนมมือพร้อมกันนะนักเรียนพนมมือพร้อมนะ อ่ะพนมมือพร้อมกัน อ่ะสาธุพร้อมกันสาธุ ต่อไปนักเรียนเตรียมที่กรวดน้ำ อาจารย์ชาคิดให้นักเรียนนะ เตรียมที่กรวดน้ำเราจะได้รับพรเป็นภาษาบาลีต่อไปนะก็จับด้วยกันก็ได้นะให้ให้หลายๆที่หลายๆที่นะ
เชิญทุกๆท่านกรวดน้ำนะตั้งอกตั้งใจให้ดีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริ